สาววีนาไลฟ์สดเคลียร์ดราม่าหลังถูกวิจารณ์ไม่โพสต์เชียร์แอนโทเนียค่ะ ตกเป็นประเด็นดราม่าเม้าท์มอยในหมู่แฟนนางงาม กรณีที่มีคนเห็นว่า ไอ จี Story ของวีนาปวีนารองอันดับสอง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ไม่มีการลงเชียร์แอนโทเนียโพซิลในการประกวดรอบตัดสิน Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ค่ะ แต่กลับมีการรีสตอรี่ของแฟนคลับ ที่ชื่นชมและอวยตัวเองอยู่หลายสตอรี่ด้วยกัน โดยเฉพาะสตอรี่ที่มีข้อความเขียนว่ามงสามคือวีนาเท่านั้นจนถูกจับตาและถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเวลาต่อมาค่ะ ล่าสุดในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาทางเพจจักรวาลไปทางไหน ได้มีการโพสต์ข้อความให้กำลังใจสาววีนา พร้อมกับอัปเดตว่าวีนาได้ออกมาไลฟ์เคลียร์ประเด็นดังกล่าวแล้ว โดยเธอยอมรับว่าเป็นการรีสตอรี่ในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นผิดเวลาจริงๆ ส่วนสาเหตุที่ไม่ได้เชียร์แอนโทเนียเป็นเพราะว่าป่วย ทั้งที่ตั้งใจจะไลฟ์เชียร์แอนโทเนียในรอบไฟนอลอยู่แล้ว ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาหรือคิดไปในทางที่ไม่ดีตามที่ข่าวออกนั่นเองค่ะ หลังจากที่มีข่าวกระแสดราม่าต่างๆนานาเกิดขึ้นมามากมายค่ะ สาววีนาก็ไม่รอช้ารีบออกมาไลฟ์สดเคลียร์ประเด็นดังกล่าวไปที่เรียบร้อยอะเธอจะว่ายังไงบ้างนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
คือมันมีใน Twitter แล้วก็ใน Facebook ใช่ไหมที่เขาแบบเอาแค่บางส่วนไปลง คือมันคือที่เรา repost จริงนั่นแหละ แต่ว่าเขาเอาแค่บางส่วนไปลงแล้วเขาไม่ได้เอาไอ้ตรงที่เราแบบพูดดีๆเอาไปลงด้วย มันก็เลยแบบ กลายเป็นว่าคนที่เข้าไปดูแค่โพสต์นั้นมันก็เข้าใจผิดกันไปใหญ่ไง คือมันมันดราม่าหนักมากจริงๆนะทุกคน คือที่ฉันตื่นมาฉันตกใจ คือที่เป็นไข้ด้วย แต่ว่าแบบตกใจจนหายไข้มั้งดราม่าแรงเกิน ถ้าเอาเรื่องที่ไม่จริงไปดราม่ามันก็แบบทำให้เราเสียหายอ่ะ อืม ปรึกษาที่บ้านว่าคือคงต้องจัดการแบบฟ้องหรืออะไรเงี้ย ปล่อยเขาเรียกว่าอะไรดำเนินการทางกฎหมายโดยเฉพาะบางอัน คือฉันก็ผิดจริงนั่นแหละที่ว่าฉันไป repost ที่แบบมันไม่ถูกที่ถูกเวลานั่นนะเข้าใจผิดจริงแต่ว่า ก็ด้านเอาไปปั่นกันแบบว่าสุดๆนะคือวีนานะคือคือเข้าใจแหละว่าเนี่ย re story ทุกวันแต่ว่าคือมันก็ผิดเวลาจริงนะแกคือฉันเข้าไปดู ฉันตื่นกันกินยาไข้เสร็จตื่นมาตอนเช้าแล้วฉันเข้าไปดูที่แบบคนเขาว่ากันเออว่ะฉันก็แม่ง re story ผิดเวลาจริงๆแหละเออมันก็ไม่ควรมา re ตอนนี้เข้าใจปะ
อย่างไรก็ดีค่ะ ก็มีบางคอมเมนต์ที่เป็นแฟนคลับของสาววีนาเข้ามาให้ข้อมูลค่ะ ระบุว่าวีนามักจะติดสตอรี่แฟนคลับตลอด จึงอาจทำให้เกิดเรื่องเข้าใจผิดหรือว่าผิดพลาดขึ้นได้ อย่างที่บอกนางแค่ผิดเวลา เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าติดตามนางนางจะรีโพสต์สตอรี่แฟนคลับตลอด แต่พวกที่ไม่ได้ติดตามนางเห็นแค่ที่ดราม่าก็ผสมลง มันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอ บางคนก็บอกเขาว่าดีแล้วออกมาขอโทษให้คิดเยอะๆ คราวหน้าคนรักเธอเยอะมากเลยนะวีนาสู้ๆนะคะ บางคนก็บอกเขาว่าเป็นกำลังใจให้วีนา ส่วนแอนโทเนียทำดีที่สุดแล้วในเวลานั้น รองหนึ่ง เอ็ม ยู หนึ่งเดียวในประเทศไทย ชนะทุกประเทศแพ้แต่คนมงแค่คนเดียวค่ะ ก็อย่างที่วีนาออกมาไลฟ์สดเคลียร์ประเด็นดราม่าค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการเคลียร์คัทแบบจบทุกประเด็นที่หลายคนสงสัย เรื่องที่ไม่โพสต์เชียร์หรือว่าอะไรต่างๆนานา ซึ่งวีนาเนี่ยเขาก็บอกแล้วค่ะว่าจริงๆแล้ววางแผนไว้ว่าจะไลฟ์สดเชียร์แอนโทเนียในรอบ final อยู่แล้ว แต่เกิดป่วยขึ้นมาพอดีก็เลยไม่ได้ทำการไลฟ์สดนั่นเองค่ะ อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจวีนาด้วย ส่วนเรื่องการรี story ของแฟนคลับเป็นการรีปกติอยู่แล้ว ถ้าใครที่ติดตามวีนาจะทราบว่าวีนาจะรี story ของแฟนคลับแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วค่ะ ไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจผิดว่าวีนาคิดไม่ดีหรือว่าคิดร้ายต่อใครนั่นเองค่ะ และถ้ามีเรื่องราวออกมาอัปเดตเพิ่มเติมทางเพจมาดามเม้าท์มาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ